Multi Purpose Vehicle นะครับก็คือรถอเนกประสงค์ทำได้หลายหน้าที่นั่นเองนะฮะ Multi ก็คือหลาย ๆ อย่างนะฮะ Vehicle คือยวดยานพาหนะคือรถยนต์ของเรานี่เองนะฮะ 499,000 บาทนะครับ 500,000 มีทอน 1,000 คันนี้ 659,000 บาทนะครับแค่ค่าแต่งก็ต้องมี 399 นะครับ 400,000 มีทอนพูดง่ายๆนะครับ 499 ไฟหน้าเป็นไฟเฟกนะฮะไฟตาโบด้วยนะครับ 1,100,000 บาทนะครับ 2.8 รุ่นท็อปเหมือนกันนะครับรถ1 ล้านมีทอนครับท่านผู้ชมครับเลขสวยครับ 999 คันนี้ปกติขาย 799 ใช่ไหมจัดโปรโมชั่นไปนะฮะขายอยู่ 699,000 ถ้าไม่ชอบของแต่งลดได้ ส่วนคันนี้ 859 นะครับเป็นรถที่ผมใช้เองแต่งมาครบพร้อมออกทริปเลย 1,690,000 นะฮะประตูเป็นตู้กับข้าวเป็นเกียร์ธรรมดา 699 699 สีขาวมุกนะฮะบอดี้โครงสร้างสวยมาก 399 ครับท่านผู้ชมครับ 400,000 มีทอน 2 คันคันนั้น 999,000 บาท สนใจคันไหนอยากจะเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีประจำวันที่ 23 เมษายน 2567 นะครับวันนี้ผมมีรถ MPV นะครับขออนุญาตเรียกว่า MPV แล้วกัน MPV ย่อมาจาก Multi Purpose Vehicle นะครับก็คือรถอเนกประสงค์ทำได้หลายหน้าที่นั่นเองนะฮะ Multi ก็คือหลาย ๆ อย่างนะฮะ Vehicle คือยวดยานพาหนะคือรถยนต์ของเรานี่เองนะฮะผมจะพาไปดูว่ารถของผมอ่ะ MPV ผมมียังไงบ้างนะฮะคันแรกที่ผมจะพาดูคือคันนี้ครับท่านผู้ชมครับ คันนี้ท่านก็เห็นแล้วว่าลักษณะมันก็ไม่ได้เหมือนรถ ปกติที่ชาวบ้านเขาใช้ทั่วไปเพราะอะไรนะฮะมันทำได้ที่หลายอย่างนะอย่างกันชนหน้าเป็นกันชนเหล็กมีไซส์เรียวมีล้อที่ใหญ่มีรถที่สูงด้านหน้ามีเหล็กอะไรไม่รู้นะฮะนี่ขวางอยู่หน้ารถนะฮะอันนี้เขาเรียกว่า lift jack ครับท่านผู้ชมครับทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เป็นแม่แรงยกรถเราเองก็ได้ยกรถให้คนอื่นก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเองมันก็ทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะฮะในการที่จะต้องไปในพื้นที่ที่รถทั่วไปเข้าไม่ถึงหรือไปไม่ได้ส่วนด้านหน้าก็จะมีวินไฟฟ้านะครับเอาไว้ลากจูงตัวเองเวลาติดลมขึ้นไม่ได้ก็เอาไว้ช่วยเหลือตัวเองรวมไปถึงช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับนอกเหนือจากนั้นนะฮะรถพวกนี้นะครับ นอกจากจะช่วยเหลือคนอื่นแล้วไปในที่เข้าไป ยากเข้าไปลำบากแล้วนะครับล้อที่ใหญ่กันชนนะเข้าป่านะครับไปแคมปิ้งไปเที่ยวนะครับไปขนของนะฮะไปขนของนะกระบะอย่างเงี้ยขนของได้เยอะเลยนะครับน้ำท่วมท่านผู้ชมครับน้ำท่วมบอกว่าระดับเท่าล้อนี่นะครับไปได้สบาย นะครับประมาณ 60-70 เซนนี้ไปได้สบายนะครับ ขนคนข้ามนะฮะช่วงน้ำท่วมอุบลก็ ขนคนข้ามไปนะครับข้ามฝั่งใส่ของนะครับ นะบรรทุกของแจกของนะย้ายของย้ายบ้านนะฮะถึงบอกว่าเป็นรถ multi purpose vehicle นะครับและมี air locker ขออภัยมี diff lock ไฟฟ้าไปในทุกที่ที่ท่านอยากจะไปนี่คือคันแรกนะฮะตกแต่งมาอย่างนี้นะครับขายเท่าราคา standard เลยนะครับนะคันนี้ขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ 500,000 มีทอน 1,000 นะครับคันนี้ก็เช่นกันนะคันที่ 2 ผมพามาดู คันนี้ก็ตกแต่งเนี่ย คนที่ชอบตกแต่งนะวางคานมาอย่างเงี้ยคอยสปริงอิสระ4ล้อนะครับอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเป็นรถแลนด์ครูเซอร์นะครับก็คือ SUV ของแท้เลยนะฮะเอากระบะมาใส่นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 1KD 163 แรงม้าเทอร์โบแปรผันเรื่องอัตราเร่งเรื่องแรงบิดที่หายห่วงเครื่องทนมากๆนะครับ 1KD แสงแต่ D4D ปี 2001 เลยจนถึงปี 2014 2015 14 15 ปีที่ประจำการในรถแต่ละ ใช้อยู่ในรุ่นนี้เครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยถือว่าทนทานมากๆนะครับคันนี้นะฮะคอยสปริง4ล้อมี diff lock ไฟฟ้าหน้าหลังช่วงล่างเป็น Land Cruiser VX80 ทั้งหมดเลยนะครับตกแต่งมาจากค่ายใหญ่ด้วยค่ายบอยศรีสัมพันธ์นะฮะ ศรีสัมพันธ์ออฟโรดนี่ขึ้นชื่อนี้ใครก็รู้จักในวงการออฟโรดใส่ล้อนะครับใส่ล้อใส่แม็กทุกอย่างมาให้ครบอย่างนี้เลยนะครับคันนี้ 659,000 บาทนะครับแค่ค่าแต่งก็ต้องมี 5-6 แสนนะครับแล้วรอคิวทำโอ้โหค่ายเขาดังมากๆนะฮะรถเนี่ยก็จะทำได้ต้องไปรอคิวนะครับคันนี้สวยนะครับตัดท้ายมาด้วยส่วนคันนี้นะย่อมเยาวถูกลงมาเครื่องยนต์ 3,001 KD เช่นกัน นะครับ 1 KD 163 แรงม้าเช่นกันแต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะขออภัยเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันคุณผู้ชมครับนะใส่กล่องเพิ่มแรงม้าเข้ามาใส่ชุดยกนะฮะคันนี้ยกประมาณ8นิ้วนะครับคันแรกยก4คันนี้ยก8คันนี้ยก6ครับคันนี้นะฮะราคาพิเศษครับคุณผู้ชมครับ multifunction เหมือนกันใช้งานแต่ด้านหลังมีตะแกรงด้วยมีไฟ light bar ด้วยมีตะแกรงด้านหลังใส่ของมีกันชนหน้าหลังบันไดเกือกม้าครับท่านผู้ชมครับคันนี้ก็ไปได้ทุกที่เช่นกันนะครับคันนี้399นะครับ400,000มีทอนพูดง่ายๆนะครับผมจะพาท่านไปดูแต่ละคันว่ารถ multifunction ของผมนะมีอะไรบ้าง ส่วนคันนี้นะครับเช่นกันนะฮะคันนี้ก็ยก4นิ้ว Revo นะครับ Revo 4 wheel drive นะครับ177แรงม้า 1 GD นะมี winch มีอุปกรณ์ครบเหมือนกันนะครับไปได้ทุกที่ที่ท่านอยากจะไปเหมือนกัน อีกคันนี้พระเอกของผม1คันเจ้าเสือน้อยนะฮะรุ่นนี้อาจจะอายุอานามหลายปีหน่อยนะครับปี 2002 นะครับเป็น Tiger D4D ที่ใส่เครื่อง Common Rail 2KD 2,500 cc รุ่นแรกที่ออกมาเป็น Common Rail นะรุ่นนี้แต่ยังใช้ทนอยู่นะเครื่องรุ่นนี้นี่ไม่จุกจิกนะฮะประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะคันนี้ใส่ล้อใหญ่วางคาน VX80 มาเช่นกันนะครับตัดท้ายมานะครับใส่เบาะบายมานะครับตกแต่งสวยนะครับที่อื่นเขาจะขายกันอยู่ประมาณ500,000 กว่า 600,000 นะทำมาจากค่ายDLK นะเพราะผมจำไม่ผิดนะขออนุญาตดูด้านหลังนิดนึงนะจากเชียงใหม่นะครับ DLT นะ DLT ขออภัย DLT เชียงใหม่นะครับเพิ่งทำมานะครับนะช่วงปลายปีก็ทำรถแบบนี้ส่ง10คันนะครับคันนี้เป็นหนึ่งที่เขา ตั้งใจผลิตออกมาทำออกมานะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยมากๆกันชนหน้าลุคนี้บ่งบอกกันเลยว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่เพิ่งทำมานะครับ นะเราเห็นแต่กันชนเหล็กใหญ่ๆคันนี้ทำมาให้เพรียวให้กระชับมากขึ้นนะครับมุมล้อเวลาปีนป่ายก็ดีขึ้นไม่ติดกันชนหน้านะครับคันนี้ราคาพิเศษครับผู้ชมครับนะ วางคานมานะฮะแล้วขับอัตราเร่งดีด้วยนะยางแม็กซิสด้วยนะครับยางก็ถือว่ายางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ขับดีด้วยผมขับทดสอบขับดี130ยังเหลือนะครับเพราะนั่นเองผมว่า140 150คันนี้ทำความเร็วได้สบายมากนะครับแล้วทำอัตราทดทำเครื่องยนต์คลัตช์เกียร์เฟืองท้ายเช็คเซ็ตมาเป็นอย่างดีขับสนุกนะครับคันนี้ขายแค่499ไฟหน้าเป็นไฟเฟกนะฮะไฟตาโบด้วยนะครับตกแต่งมีเอกลักษณ์เป็นสไตล์นะครับ499สนใจเป็นเจ้าของนี่ถือว่าสุดคุ้มนะครับ multifunction คันต่อไปของผมก็คือ Fortuner รถตลาดทั่วไปแต่ใส่ชุดยกนะฮะใส่ของแต่งจัดเต็มกันชนหน้า winch ไฟฟ้าสปอตไลท์นะครับ เต็นท์ snorkel ช่วงล่างเป็นโฟมเซลโปรคันนี้บอกเลยครับท่านผู้ชมครับตกแต่งงี้นะตกแต่ง หลายแสนบาทนะครับประมาณ 3-4 แสนบาทคันนี้ราคาพิเศษครับผู้ชมครับ 1,100,000 บาทนะครับ 2.8 รุ่นท็อปเหมือนกันนะครับรถสวยเดิมๆนะฮะพร้อมออกทริปพร้อมท่องเที่ยวคันนี้คันต่อมานะครับคันนี้ยก2นะคันสีดำส่วนคันนี้นะครับเป็นคันยก 6 นิ้วโอ้คันนี้รถสไตล์อเมริกันเลยฝรั่งชอบมากล้อใหญ่ขอบ 20 นิ้วนะฮะยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ไฟ light bar สปอตไลท์รอบคันเลยนะไฟเทคไฟอะไรมีครบหมดสำหรับคันนี้เกวัตเดฟี่เต็ม 7 ตัวเลยนะครับสนใจจะไปได้ของคันนี้นะ1 ล้านมีทอนครับท่านผู้ชมครับเลขสวยครับ999กันชน winch บันได e-board ทุกอย่างให้มาครบนะครับให้มาครบส่วนคันนี้นะครับ multifunction ผมอีกคันหนึ่งนะฮะนะมีเต็นท์ด้านหลังกระบะลอยนะฮะกระบะลอย ดูด้านหลังหน่อยไหมพาเพื่อนๆมาดูด้านหลังก่อนนะครับเป็นล้อนะฮะ
Okay.
เป็นล้อเป็นยาง BF Goodrich นะครับเป็นกระบะลอยนะฮะกระบะจาก GTM TGM นะฮะ TGM กระบะมีเต็นท์ Iron Man นะมี awning Iron Man นะกระบะลอยถ้าไม่อยากได้กระบะอย่างนี้เอากระบะติดรถนะฮะที่เป็น Colorado Storm คันนี้ก็มีให้นะครับต้องการตกแต่งแบบไหนบอกกันเลยสติกเกอร์นะครับยังอยู่ครบหมดนะครับกระบะผมชอบคันนี้ที่ลายไม้ไม่ใช่ลายไม้สิคอนโซลนะฮะแผงประตูเขาเป็นสีส้มหมดเลย นะครับตกแต่งดูเป็นเอกลักษณ์ทันสมัยมากนะครับดูดีมากนะครับสีส้มแล้วก็รุ่นนี้มีสีแดงสีดำสีขาวนะครับแต่ผมที่ชอบที่สุดคือสีส้มนะมีสติกเกอร์ของ TGM ให้นะครับนอกจากนี้ยังมี winch ไฟฟ้า winch ซ่อนนะฮะซ่อนอยู่ในกันชนนะครับยังไม่เคยใช้เลยนะครับ เชือกสีเหลืองด้วยนะครับนะคลิปเคลียร์เขาบอกกรุณาทำความสะอาดนะคันนี้ไม่ได้ใช้ฮะ ใหม่มากๆนะฮะอุปกรณ์ครบอย่างนี้เลยนะครับนะถ้าสนใจไปได้ของนะคันนี้ปกติขาย799ใช่ไหมจัดโปรโมชั่นไปนะฮะไลฟ์สดไปเมื่อสักครู่เนี่ยขายอยู่ 699,000 ถ้าไม่ชอบของแต่งลดได้ ส่วนคันนี้นะ Land Cruiser VX80 นะครับเป็นทั้งรถบ้านนะผมใช้เองคันนี้ขนของตะแกรงหลังคานะครับ มีเต็นท์มี awning นะฮะแคมปิ้งได้สบายมากไปหลายทริปแล้วมี winch ไฟฟ้านะฮะและที่สำคัญคันนี้ติดอาวุธลับเป็น Air Locker ของ ARB นะฮะพวกสปอตไลท์ไอรอนแมนกันชนหน้ากันชนหลังบันไดข้างครบหมดเลย นะครับคันนี้นะ859นะครับเป็นรถที่ผมใช้เองแต่งมาครบพร้อมออกทริปเลย ส่วน 2 คันนี้นะครับเป็นอเมริกันแฟนพันธุ์แท้ นะครับ Hummer H3 สีเทานะฮะสีเทาออกฟ้า และก็สีดำนะครับคันนี้ตกแต่งกันชนหน้า ARB นะมี winch wall นะฮะช่วงล่างยก 2 นิ้วนะครับยาง BF Goodrich ทั้ง 2 คันเบิกใหม่คันนั้น ชอบคันไหนสีดำสีเทาเป็นเจ้าของได้นะครับเครื่องยนต์ 3,600 ซีซีนะครับ นะเพราะฉะนั้นเอง อยากได้รถที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับโทรมาคุยกับผม 0847776699 นะครับหรือว่าดูตัวจริงที่อุบลราชธานี นอกจากนี้นะครับพาไปดูเพิ่มเติมนิดนึงนะฝั่งทางโน้นนะครับฝั่งทางโน้นก็จะมี Land Cruiser VX 200 สีดำคันนี้เป็นรถที่ผมใช้เองนะครับปกติมีเต็นท์มีหลักหลังคา มีอุปกรณ์ครบเหมือนกันนะครับแต่เอาไปออกงานใส่ไปใน Subaru นะฮะ Subaru XV เพื่อจะไปออกงานที่มอเตอร์โชว์นะคันนี้ก็เลยไม่มีเต็นท์นะฮะปกติก็ออกทริปอีกหนึ่งคันเช่นกันสำหรับคันขอ200 Land Cruiser คันนี้นะเครื่องยนต์เบนซิน นะครับ ส่วนคันนี้นะฮะเป็นรถสะสมนะครับของ Land Cruiser LC 80นะตู้กับข้าวนะครับเกียร์ธรรมดานะครับมี winch ไฟฟ้าเครื่องคาร์บูเรเตอร์1,690,000นะฮะประตูเป็นตู้กับข้าวเป็นเกียร์ธรรมดา UN Style นะฮะตอนนี้ส่วนคันนี้คันถัดมานะครับก็จะเป็นนะครับก็จะเป็น VX 100 VX 100คันนี้รถพี่ชายผมนะครับถ้าป้ายทะเบียนไม่ได้นะครับสนใจเป็นเจ้าของนะคันนี้นะฮะไม่ได้ขับมีรถหลายคันนะครับคันนี้ราคาพิเศษแค่699 699 สีขาวมุกนะฮะ body โครงสร้างสวยมาก เจ้าของดูแลดีมากรักษาดีมากนะครับสนใจไปได้ของบอกได้นะครับ VX 100ส่วน 2 คันนี้นะครับเป็น Vigo Champ วางคานนะครับเป็นตอนเดียววางคานนะฮะช่วงโควิดมาเอง ก็ไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาขายออกมานะถ้าท่านไปภูเก็ตนะครับไปที่ทรีมังกี้นะฮะไป zipline ก็จะเห็นว่าเราต้องขึ้นรถใหญ่ๆอย่างนี้ไปเกาะสมุยเองนะฮะเนี่ยมาจากตรงนี้ใช้น้อยนะครับคันหนึ่งวิ่งไม่กี่หมื่นกิโลนะฮะราคาพิเศษครับผู้ชมครับวางคานนะครับพร้อมออกทริปพร้อมเข้าสวนนะเอาไปลุยในสวนได้เลยนะครับแล้วก็ชุดช่วงล่างเซ็ตมาเป็นอย่างดีเลยนะครับราคาพิเศษแค่399คุณผู้ชมครับ400,000มีทอน2คันนะครับนอกนี้นั้นก็จะพามาดูอีก3คันนะครับ3คันตรงนี้แล้วก็3คันสุดท้ายโน่นเลยนะครับ3คันตรงนี้ก็จะเป็นตัว 79 Land Cruiser 79 คันนี้นะฮะคันนี้3ล้านนะครับ509,000นะครับเครื่องยนต์ที่เป็น V8 1VD นะฮะอยู่ใน Land Cruiser VX 200 คันนี้ 2,000 กิโลนะฮะใหม่มากๆกินใหม่ยังอยู่เลยมี diff lock ไฟฟ้าด้วยนะสนใจเป็นของรถสะสมนะส่วนใหญ่เราจะเจออยู่ที่ ตะวันออกกลางนะครับใช้ในสมรภูมินะฮะใช้ขนปืนกลใช่ไหมแต่ถ้าอยู่เมืองไทยอยากเป็นเจ้าของได้นะครับคันนี้ 3,590,000 เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมัน ส่วน 2 คันนี้เป็น short wheelbase short wheelbase คือพื้นฐานช่วงล่างของเอเวอเรสต์ส่วนคันนั้นเป็นของ MU-X นะครับนะเป็นช่วงสั้นกระบะช่วงสั้นฐานล้อแคบนะครับ short wheelbase คันนี้เป็น coil spring หน้าหลังนะครับท่านผู้ชมครับสนใจไปได้ของได้นะครับปกติขายอยู่ 499 นะครับคันนี้ขายอยู่ 449,000 ลดไป 50,000 บาทนะครับนะ coil spring 4ล้อวิ่ง 20,000 กิโลตอนนี้รถใหม่ป้ายแดงเลย 644,000 บาทนะครับอันนี้ใส่ชุดยกให้นะครับยก 2 นิ้วใส่ล้ออีซูซุให้ วิ่งนะครับ0กิโลรับประกัน 3 ปีแสนกิโลนะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของ short wheelbase อีซูซุ flat deck นะฮะ 1.9 1,900 ซีซีนะคันนี้ก็ได้นะฮะหรือจะสนใจค่ายฟอร์ดเป็น coil spring 4ล้อก็เป็นเจ้าของได้นะครับ400,000 กว่า 449 กับ 644 นอกจากนั้นทางไกลๆที่เรามองเห็นนะครับก็จะเป็น FJ Cruiser 2 คันนะครับ2,890,000 แล้วก็อันนี้ VX 80นะ LC 80นะครับเครื่อง 15B ใส่ชุดยกมาคันนี้น่าจะประมาณ6นิ้วนะครับถือว่าเป็นเจ้ายักษ์ใหญ่เลยก็ได้นะครับคันนั้น 999,000 บาท สนใจคันไหนอยากจะเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0847776699 นะครับมาดูตัวจริงมาทดลองขับได้ที่อุบลราชธานีนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดนะฮะบินมาก็ได้นะครับผมไปรับที่สนามบินนะฮะมีที่พักให้นะฮะมานอนที่อุบลสักหนึ่งคืนหรือ 2 คืนก็ได้นะครับมาถือโอกาสมาเที่ยวอุบลทั้งทีนะฮะมาซื้อรถนะฮะมาเที่ยวที่อุบลนะฮะเรามีที่พักนายเพลสนะฮะนายแมนชั่นเรามีหลายสาขานะครับมาพักมาท่องเที่ยวที่อุบลราชธานีที่พักฟรีนะครับเรามีที่พักให้ท่านฟรีสำหรับทุกท่านที่มาซื้อรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสนใจคันไหนสอบถามนะ inbox มานะครับอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยก็สามารถเป็นเจ้าของได้เราส่งรถให้ท่านดูถึงที่หน้าบ้านก็ได้รับประกันความพอใจให้ช่างให้ศูนย์ตรวจดูก่อนว่ารถที่ท่านซื้อคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะเลขไมล์แท้หรือเปล่าท่านตรวจสอบได้นะครับหรือว่าจะทำสัญญาเป็นไฟแนนซ์นะฮะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยแล้วก็ให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ท่านถึงที่บ้านถึงที่ทำงานได้ทุกที่นะครับทั่วประเทศไทยขอบพระคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เวลามีรถเข้าใหม่หรือมีรถคันไหนที่น่าสนใจนะเราจะส่งให้ท่านดูถึงหน้าจอโทรศัพท์ในทุกๆวันนะครับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ